เลี้ยงวัวหลังบ้าน มีงานประจำก็เลี้ยงได้ ถ้าจัดการดีไม่มีเวลาก็เลี้ยงได้ มาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอแนวทางการวางแผนเลี้ยงวัวของคนมีงานประจำซึ่งมีพื้นที่เลี้ยงวัวไม่มากนะครับ แล้วก็เลี้ยงวัวอยู่ในบริเวณบ้าน ว่าเราจะสามารถเลี้ยงวัวได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำมานะครับ สำหรับคนที่มีงานประจำนะครับ แล้วก็อยากเลี้ยงวัวด้วยนะครับ เราต้องวางแผน ในการดำเนินการดังนี้ครับ คือ 1 เรื่องของคอกวัวนะครับ อันที่ 2 คือเรื่องของแปลงหญ้า อันที่ 3 คือเรื่องของอาหารข้น อันที่ 4 คือเรื่องของฟาง แล้วก็ที่ใส่ฟางให้วัว อันที่ 5 คือการจัดการเวลา แล้วก็การลดต้นทุนนะครับ ซึ่งการเลี้ยงวัวนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ว่าเราจะเลี้ยงยังไงให้วัวอ้วน แล้วก็ให้ต้นทุนน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราเลี้ยงแล้วเราต้องได้กำไรนะครับ ถ้าเลี้ยงแล้วไม่ได้กำไรเราก็ไม่ต้องเลี้ยงนะครับ5ปัจจัยนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ที่ว่าเราจะเลี้ยงวัวสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งผมก็จะมานำเสนอตัวอย่างที่ผมเคยทำมานะครับ ก็คือ วัวอ้วน คนไม่ลำบากแล้วก็ต้องมีกำไรนะครับ อันนี้ถึงจะเรียกว่าสำเร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวที่นาผมเองนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็จะมีหญ้าเยอะนะครับ ก็จะปล่อยวัวเลี้ยง หน้าฝนไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าหญ้ามันจะเยอะนะครับวัวก็อ้วนทุกตัวนะครับ ซึ่งผมก็จะเลี้ยงปล่อยเลี้ยง แล้วก็จะมีพ่อพันธุ์คุมฝูงก็คือตัวแดงๆนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับหญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับวัวก็จะผอม อย่างเช่นวัว2ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นวัวแม่สาวแล้วก็กำลังท้องครับซึ่งตอนนี้ผอมมากเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าไม่มีก็จะปล่อยอยู่ในฝูงนะครับ ซึ่งเป็นวัวลูกผสมบราห์มันนะครับ มันจะหากินไม่เก่งเหมือนวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ วัวพันธุ์พื้นเมืองนี่อ้วนทุกตัวเลย แต่ว่าวัวบราห์มันเนี่ยมันจะผอม ดังนั้นผมก็เลยคิดจะ แยกแม่วัว2ตัวนี้ออกไปเลี้ยงต่างหากนะครับ เพื่อเอาไปขุนนะครับ เราไม่ได้มีอาหารเสริมอะไรครับ มันก็เลยผอม ผมก็เลยตั้งใจจะแยกไปขุนเลี้ยงนะครับ ซึ่งผมก็จะมีงานประจำอยู่แล้วนะครับ ก็รับราชการนะครับ แล้วก็ที่ก็ไม่เยอะนะครับ มีที่ประมาณ1ไร่นะครับ ก็คือเป็นที่สวนแล้วก็ที่บ้านไร่หนึ่งนะครับอยู่ด้วยกัน ก็เลยได้แยกแม่วัว2ตัวนี้นะครับ ออกไปเลี้ยงต่างหากนะครับ กับวัวตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็แยกออกมาในวันที่1 กุมภาพันธ์ 65 ตอนนี้เขาเลี้ยงได้3เดือนแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของคอกวัวนะครับ นี่ครับ คอกโล่งๆแบบนี้นะครับ ผมจะทำให้มันโล่งๆนะครับ ก็คือคอกวัวนะครับต้องเหมาะสม แล้วก็ถูกหลักก็คือ มีที่กันฝนนะครับ มีหลังคากันฝนนะครับ แล้วก็จะมีลานให้วัวตากแดด มีที่ให้วัวเดินนะครับ นี่คือลักษณะของคอกที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องอยู่บนที่เนินนะครับ น้ำไม่ท่วมขังนะครับ อันนี้ก็คือคอกที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะปรับตามลักษณะของพื้นที่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับปล่อยวัวเลี้ยงนะครับเนี่ยครับหญ้ามันยังไม่โตเรายังไม่ปล่อย ถ้าหญ้ามันยาวนะครับ เราก็จะปล่อยวัวเข้ามาเลี้ยงนะครับ ให้วัวมันได้เล็มหญ้า ให้วัวได้เดินครับ มันจะได้แข็งแรงแล้วก็ไม่เครียดนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการจัดการแปลงหญ้านะครับ เราต้องปลูกหญ้าที่หลากหลาย หาพื้นที่ปลูกให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าตามพื้นที่ จัดการแสงแดด แล้วก็ บริหารหญ้าให้วัวพอกินทุกวันครับ อันนี้คือแนวทางการจัดการหญ้าของผมนะครับ ซึ่งที่ปลูกหญ้าผมก็จะอาศัยพื้นที่ว่างรอบๆบ้านครับ ตรงไหนว่างก็ปลูกเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็อยู่ข้างบ้านอยู่ติดรั้วนะครับติดกำแพง ถ้ามันว่างก็ปลูกได้เลยนะครับขอแค่ให้มีแดดหญ้ามันก็งามแล้วนะครับ เราก็เลือกหญ้าที่มันเหมาะสมนะครับอย่างเช่นบริเวณหญ้าที่มันอยู่ใกล้บ้านเราก็ปลูกหญ้าที่มันต้นเล็กๆครับอย่างเช่นลูซี่หรือกินนีอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าหญ้าที่มันอยู่ไกลๆอยู่ติดรั้ว เราก็ปลูกหญ้าที่มันต้นสูง อย่างเช่นพวกเนเปียท้ายเขื่อน เนเปียนรกจักรพรรดินะครับ ซึ่งมันจะต้นสูงนะครับเราก็ปลูกไว้ติดกำแพงได้เลยนะครับ มันก็จะไม่ล้มนะครับ ขอให้แดดส่องถึงหญ้าก็งามหมดแล้วนะครับส่วนตรงนี้แต่ก่อนมันจะเป็นสวนมะนาวนะครับ ตอนนี้เราก็รื้อมะนาวออก นี่ครับกระถางมะนาวแล้วก็เอาหญ้ามาปลูกนะครับ ก็จะเป็นมูลาโต้2นะครับ ส่วนอยู่บนพื้นดินนะครับ ก็จะเป็นหญ้าลูซี่นะครับเนี่ย ก็จะเป็นหญ้าลูซี่กับหญ้ากินนีก็จะปลูกผสมกันนะครับเห็นไหมครับต้นสูงนี่คือหญ้ากินนีต้นเตี้ยๆคือหญ้าลูซี่ครับเนี่ย ตรงไหนบ้างปลูกหมดเลยนะครับเนี่ยแต่ก่อนเป็นสวนมะนาวเราก็รื้อมะนาวออกแล้วก็เอามาปลูกหญ้านะครับเนี่ยส่วนโซนนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ปลูกคู่กับสวนมะนาวเลยครับเนี่ยเราก็ตัดแต่งกิ่งมะนาวออก แล้วก็เอาหญ้าหวานอิสราเอลมาปลูกนะครับหญ้าก็งามมะนาวก็งามนะครับ ตรงนี้เราจะปลูก2ชนิดก็คือปลูกหญ้าหวานกับปลูกหญ้ากินนีสีม่วงนะครับเนี่ยก็ปลูกคู่กันเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหญ้ากินนีครับนี่อันนี้คือหญ้ากินนีนะครับ นี่ครับปลูกตรงไหนก็ได้ครับขอให้มีที่ว่างปลูกได้หมดเลยนะครับ ในการตัดหญ้าให้วัวนะครับ เราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ คือเราต้องวางแผนนะครับว่า ทำอย่างไรเราถึงจะตัดหญ้าให้วัวได้ครบทั้ง 30 วันนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะของการ ตัดหญ้านะครับ อันนี้จะเป็นแปลงหญ้ากินนีนะครับ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ คือเราจะไม่ตัดพร้อมกันนะครับ ก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าลูซี่ที่เราตัดไปแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังต้นใหญ่ก็จะเป็นหญ้า นรกจักรพรรดินะครับเนี่ยกำลังโต ครับหลังจากแปลงนี้หมดเราก็จะตัดนรกจักรพรรดินะครับ ก็จะสามารถตัดให้วัวกินพอดีเลยนะครับ พอนรกจักรพรรดิหมด เราก็จะมาตัดลูซี่ต่ออย่างนี้นะครับ ก็จะสลับไปเรื่อยๆ ก็อยู่ที่การวางแผนของเราครับ ให้สามารถตัดหญ้าให้วัวได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้จะเป็น ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ถ้าเป็นหญ้าตระกูลเนเปียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนรกจักรพรรดิหรือท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟผมก็จะปลูกติดกับกำแพงเลยนะครับ เพราะว่า มันจะสูงครับ แล้วมันจะไม่บังแดดต้นอื่นนะครับส่วนอยู่ข้างนอกก็จะปลูกพวกลูซี่กินนีเป็นหลักนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะครับเนี่ยนี่ครับสวยดีมากเลยครับนี่ครับ เรื่องการจัดการหญ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับในการเลี้ยงวัวนะครับ เราต้องจัดการให้ดีนะครับ ก็ ที่สำคัญก็คือต้องปลูกหญ้าที่หลากหลายนะครับ ให้พอเพียงกับวัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ คือ ต้องวางแผนว่าวันนี้จะตัดตรงไหนนะครับ แล้วอาทิตย์หน้าจะตัดตรงไหนนะครับ แล้วเราจะมีหญ้าให้วัวกินตลอดเลยนะครับ ถ้าเรามีหญ้าให้วัวเพียงพอนะครับ เราก็จะสามารถลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ ถ้าวันไหนที่เรามีหญ้าเยอะ เราก็ไม่ต้องให้อาหารข้นนะครับ แต่ถ้าวันไหนเรามีหญ้าน้อย เราก็ต้องเพิ่มอาหารข้นนะครับ ซึ่งอาหารข้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องซื้อนะครับ ซึ่งก็จะมีราคาแพงนะครับ นั้นต้นทุนหลักของการเลี้ยงวัวแบบยืนโรงนะครับ หรือเลี้ยงวัวขุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อาหารข้นเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงที่สุดนะครับของการเลี้ยงวัวขุนเลยนะครับ ถ้าเรามีหญ้าที่เพียงพอเราก็จะสามารถลด ปริมาณอาหารข้นลงได้เลยนะครับ ช่วงไหนที่หญ้าเยอะๆนะครับ เช่นช่วงพายุเข้าฝนตกหญ้างาม ก็จะให้กินหญ้าทั้งเช้าและก็เย็นเลยนะครับ เราจะไม่ให้กินอาหาร แต่ถ้าช่วงไหนไม่มีเวลาตัดนะครับ หรือไปทำงานแต่เช้าเนี่ยเราไม่มีเวลาตัดหญ้า เราก็ให้กินอาหารข้นอย่างเดียวนะครับ ส่วนอาหารข้นนะครับ เราก็กินทุกวันนะครับ วันไหนที่หญ้าเยอะ เราก็ให้กินครั้งเดียวครับ วันไหนที่หญ้าน้อย เราก็กินเช้ากับเย็นนะครับ แต่วันไหนที่หญ้าเยอะๆมากๆครับ เราก็ไม่ให้กินอาหารข้นเลย ให้กินหญ้าทั้งวันเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็โดยเฉลี่ยนะครับ ก็หมดอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทต่อตัวต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุนที่เรา ทดลองเลี้ยงมา 3 เดือนนี้นะครับ ก็หมดอยู่ที่เดือนละ 3,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ดังนั้นการที่เราจะลดต้นทุนได้ก็คือการปลูกหญ้าให้พอนะครับ กับที่วัวกินนะครับ ถ้าหญ้าเราเยอะ อาหารที่เราซื้อก็จะลดลงนะครับ ดังนั้น การที่เราจะเลี้ยงสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่หญ้านะครับ อันต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของฟางนะครับ เราต้องมีฟางให้วัวกินทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าฟางนี้จะเป็นตัวเสริมทำให้วัวอ้วน แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะครับ เพราะว่าเรากินอาหารข้น มันจะไม่ค่อยมีเส้นใยนะครับ ดังนั้นฟางก็จะช่วยได้มากครับในเรื่องของระบบย่อยอาหารของวัวนะครับ ซึ่งที่คอกเราก็จะมีฟางให้วัวกินตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือเอาใส่รางไว้เลยนะครับ หิวตรงไหนก็มากินได้ตลอดเวลานะครับ จะไม่ให้ขาดเลยนะครับ แล้วเราก็ออกแบบคอกวัวนะครับ ให้มีที่เก็บฟาง เอาฟางใส่ในคอกวัวได้เลยนะครับ ก็คือวัวก็สามารถกินได้ตลอดเวลานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เอาฟางใส่รางอาหารวัวมันก็กินฟางได้ตลอดเวลานะครับ เหมือนว่าผมนะครับทั้ง3ตัวเนี้ยมันจะชอบไปกินฟางที่อยู่ข้างคอกนะครับ ที่เราเก็บไว้นะครับ นี่มันชอบมายืนกินแบบนี้นะครับเนี่ยอยู่ในรางก็มีครับ แต่มันจะไม่ค่อยชอบกิน แต่มันจะชอบมามุดกินแบบนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับวัวของเราก็กินฟางได้ตลอดเวลานะครับเห็นครับ มันจะชอบมากินตรงที่เราเอาฟางเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่มีงานประจำนะครับ เรื่องฟางนี่คือสำคัญเลยอย่าให้ขาดคอกเลยนะครับ เพราะว่า หญ้าขาดได้อาหารข้นขาดได้นะครับ แต่ฟางนี้คือตัวช่วยเสริมเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันราคาไม่แพงนะครับ เราต้องมีให้วัวกินตลอดเวลานะครับ แล้ววัวเราจะอ้วนเห็นไหมครับ ถ้ากินหญ้าไม่อิ่มกินอาหารข้นไม่อิ่มมันก็จะมากินฟางนะครับดังนั้นฟางก็จะเป็นตัวเสริมนะครับถ้าเราเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับอย่าให้ฟางขาดเป็นอันขาดนะครับแล้ววัวเราก็จะอ้วนนะครับเพราะว่ามันได้กินตลอดเวลานะครับ แล้วเราก็จะประหยัดนะครับประหยัดเรื่องของหญ้าแล้วก็ประหยัดเรื่องของอาหารข้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ปล่อยแปลงนะครับเนี่ยเราก็จะมีการออกแบบคอกนะครับให้มีแปลงสำหรับปล่อยวัวเดินเล็มหญ้าด้วยนะครับเพื่อให้วัวได้เดินออกกำลังกาย วัวจะได้ไม่เครียดนะครับเห็นไหมครับ ที่ไม่เยอะนะครับที่แคบแต่ว่าเราก็ออกแบบให้ มีคอกวัวนะครับมีลานให้วัวเดินแล้วก็มีแปลงสำหรับปล่อยให้วัวเล็มหญ้าด้วยนะครับมีนะครับ ทำคอกวัวที่ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ใช้พื้นที่ไม่มากแต่ก็บริหารจัดการได้ดีพอมาเลี้ยงได้3เดือน มีตัวอ้วนเลยครับเนี่ยทั้ง3ตัวนะครับอ้วนทั้ง3ตัวเลยเห็นไหมครับ แต่การเลี้ยงวัวอ้วนเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนะครับถ้าเราให้อาหารเต็มที่ วัวมันก็อ้วนอยู่แล้วนะครับแต่โจทย์สำคัญของเราคือว่า ถ้าเราเลี้ยงให้วัวอ้วน แล้วเราจะลดต้นทุนได้อย่างไรอันนี้คือโจทย์สำคัญเลยนะครับซึ่งผมกำลังวางแผนอยู่ว่า ตอนนี้ผมใช้ต้นทุนในการเลี้ยงอยู่ที่เดือนละ 3,000 ก็คือเฉลี่ย ตัวละ1,000 บาทต่อเดือนก็ถือว่าสูงนะครับ ดังนั้นผมกำลังวางแผนว่าจะทำยังไงในการลดต้นทุนนะครับ ให้ลดลงนะครับอาจจะเหลือประมาณสักเดือนละ 2,500 หรือไม่เกิน 2,000 บาทนะครับอยู่ที่การจัดการแปลงหญ้านะครับก็คือหาหญ้าที่มันได้ปริมาณมากๆเอามาปลูกแทนนะครับ พื้นที่เท่ากันแต่ได้หญ้าเยอะๆอันนี้คือสิ่งที่เราต้องหานะครับเพื่อที่เราจะได้ให้วัวได้กินหญ้าเต็มที่นะครับสำหรับเวลาในการเลี้ยงวัวนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนมีงานประจำนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเลี้ยงวัวในแต่ละวันนะครับ ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเช้าครึ่งชั่วโมงตอนเย็นครึ่งชั่วโมงก็สามารถเลี้ยงวัวได้แล้วนะครับดังนั้นเวลาจึงไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าวันไหนเราเลิกงานค่ำเราก็ให้อาหารตอนค่ำได้นะครับถ้าวันไหนเลิกเร็วเราก็เกี่ยวหญ้าแล้วก็ให้อาหารแต่กลางวันได้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าวัวมันก็กินตลอดเวลานะครับเดี๋ยวอีกสัก3เดือนมาดูกันครับว่าผมจะสามารถลดต้นทุนได้ไหมนะครับในการเลี้ยงวัว3ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เลยนำเสนอตัวอย่างนะครับสำหรับคนอยากเลี้ยงวัวแต่มีงานประจำแล้วก็มีที่ไม่เยอะนะครับเลี้ยงวัวอยู่หลังบ้าน ก็สามารถเลี้ยงได้ขอให้ใจรักนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ